สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai นะคะ ประจำวันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 ตามเวลาประเทศไทยค่ะ อยู่พร้อมกัน 3 คนนะคะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณจำเริญตันสมบูรณ์ และคุณคมสันศรีธนวิบูลย์ชัยร่วมคุยข่าวกับดิฉันเช้าวันนี้นะคะ หลากหลายประเด็นต้องคุยกันนะคะ ทั้งเรื่องประเด็นในอาเซียน การทดสอบขีปนาวุธของรัสเซีย บทวิเคราะห์ถึงท่าทีของจีนต่อสินแร่มูลค่ามหาศาลในอัฟกานิสถานนะคะและจะปิดท้ายด้วยเทรนด์เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ที่ได้รับความนิยมในหลายพื้นที่ทั่วโลกตอนนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะมาที่ประเด็นเกี่ยวกับ Facebook กันดีกว่า ซึ่งเชื่อว่าหลายพื้นที่ทั่วโลกตอนนี้เจอปัญหา Facebook Instagram และ WhatsApp ล่มกันทั่วหน้าเลยนะคะ วันนี้มีรายงานเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ข้อมูลวงในของอดีตลูกจ้าง Facebook ที่กำลังเป็นประเด็นกันอยู่ในสหรัฐตอนนี้นะคะ เธอมีชื่อว่าฟรานเชส ฮอร์เกนค่ะ นักวิทยาศาสตร์ด้านข้อมูลวัย 37 ปีจากรัฐไอโอวา ซึ่งทำงานให้กับบริษัทเทคโนโลยีมาหลายแห่งทั้ง Google Pinterest แล้วก็ Facebook ให้สัมภาษณ์กับทางรายการ 60 Minutes ของ CBS เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ โดยบอกว่า Facebook นั้นคือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่เธอประสบมานะคะ และทาง Facebook เองนั้นทราบดีถึงอันตรายของ Facebook ที่มีต่อการปลุกระดมความเกลียดชังและภัยต่อสุขภาพจิตของเยาวชน และยังได้กล่าวหา Facebook ด้วยนะคะว่าได้ให้ความสำคัญกับผลกำไรมากกว่าความปลอดภัยของผู้ใช้ โดยฮอว์เกนได้กล่าวว่า Facebook แสดงความเห็นต่อหลายต่อหลายครั้งนะคะว่าเลือกกำไรก่อนความปลอดภัย และเน้นสร้างผลกำไรบนความปลอดภัยของผู้ใช้ทุกคน และยังบอกว่าสิ่งที่ปรากฏบน Facebook ทุกวันนี้กำลังฉีกสังคมของเราให้เป็นเสี่ยงๆและทำให้เกิดความรุนแรงทางชาติพันธุ์ขึ้นทั่วโลก พร้อมกันนี้เธอยังเรียกร้องให้รัฐบาลสหรัฐแทรกแซงด้วยการควบคุมและจัดระเบียบ Facebook ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ขยับไปที่เวทีประชุมสุดยอดอาเซียนค่ะที่จะมีขึ้นในเดือนนี้ เพราะว่าเห็นว่ามีแรงกดดันภายในต่อสถานการณ์ในเมียนมาด้วยใช่ไหมคะคุณจำเริญคะ
ครับก็มีทีท่าออกมาจากมาเลเซียที่มาเตือนเมียนมานะครับว่าอาจจะไม่ได้รับเชิญให้เข้าร่วมประชุม ระดับสุดยอดที่จะจัดขึ้นในเดือนนี้นะครับเพราะว่าถ้าเมียนมายังไม่ให้ความร่วมมือกับความพยายามของอาเซียนที่จะแก้ไขวิกฤตด้านการเมืองในประเทศโดยท่าทีดังกล่าวเป็นคำเตือนของ รัฐมนตรีต่างประเทศมาเลเซียไซฟุดดินอับดุลเลาะห์นะครับที่กล่าวเมื่อวันจันทร์ว่าตนเนี่ยรู้สึกผิดหวังที่รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยยังไม่ยอมให้ความร่วมมือกับเอริวานยูซอฟนักการทูตของบรูไนที่ได้รับ แต่งตั้งจากที่ประชุมของอาเซียนให้เป็นตัวแทนพิเศษเข้าไกล่เกลี่ยกรณีความขัดแย้ง ในเมียนมานะครับหลังจากที่กองทัพยึดอำนาจมาจากรัฐบาลพลเรือนขององซานซูจี รายงานข่าวระบุว่า เอริวานยูซอฟนักการทูตของบรูไนเนี่ยยังพยายามเจรจากับรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อจะให้ตนเนี่ยได้เข้าไปเดินทางเยือนแล้วก็เริ่มกระบวนการไกล่เกลี่ยแต่คิดว่ายังไม่มีความคืบหน้าก็เลยทำให้ มาเลเซียออกมาเตือนว่าถ้าไม่มีความคืบหน้าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องยากที่จะให้พลเอกอาวุโสมินอ่องหลายเข้าร่วมประชุมหรือว่าได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมสุดยอดผู้นำที่จะจัดขึ้นในปลายเดือนนี้ ปีนี้บรูไนเป็นประธานอาเซียนเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะมีบทบาทแข็งขันนะครับแล้วก็มาเลเซียก็ออกมาค่อนข้างจะ มีซุ้มเสียงหนักแน่นนะครับในบรรดาสมาชิกอาเซียนด้วยกันในเรื่องของเมียนมาเนี่ย แล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองเนี่ยเลขาธิการใหญ่ของสหประชาชาตินะครับอันโตนิโอ กูเทเรสก็บอกว่าโอกาสที่จะจัดการไม่ให้กองทัพเมียนมายืดเวลาในการปกครองประเทศออกไปเนี่ย เริ่มจะลดน้อยถอยลง แล้วก็เรียกร้องให้นานาประเทศที่เกี่ยวข้องเนี่ยร่วมมือกันป้องกันไม่ให้วิกฤตทางการเมืองในเมียนมา ขยายวงกว้างออกไปมากกว่านี้ครับคุณนิติการครับ
นั่นเป็นความเคลื่อนไหวในอาเซียนที่เราต้องติดตามกันใกล้ชิดนะคะเอาละค่ะขยับไปที่รัสเซียกันสักนิดนึงเพราะว่าออกมาเปิดเผยเมื่อวันจันทร์นะคะว่ากองทัพรัสเซียนั้นประสบความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนจากเรือดำน้ำเป็นครั้งแรกเป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงระบบอาวุธสมัยใหม่ของทางรัสเซียนะคะที่ทางประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียได้ประกาศเอาไว้โดยทางกลาโหมรัสเซียประกาศว่าเรือดำน้ำเซเวรอสวินส์นะคะได้ทดสอบยิงขีปนาวุธดังกล่าวในทะเลบาเรนส์และยิงใส่เป้าหมายอย่างแม่นยำนะคะโดยภาพจากวิดีโอแสดงให้เห็นว่าการทดสอบนั้นเกิดขึ้นในช่วงเวลากลางคืนเมื่อย้อนกลับไปในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะรัสเซียประกาศความสำเร็จในการทดสอบขีปนาวุธเซอร์คอนจากเรือรบที่ลอยอยู่กลางทะเลมาแล้วด้วยและย้อนไปอีกคือปี 2018 เนี่ยทางผู้นำรัสเซียนั้นได้ประกาศเปิดตัวอาวุธสมัยใหม่หลายอย่างของกองทัพซึ่งรวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่สามารถโจมตีได้ทุกเป้าหมายบนโลกรวมทั้งหลีกเลี่ยงการสกัดของระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐได้อีกด้วยนะคะนั่นก็เป็นท่าทีที่ต้องจับตากันต่อไปดูฝากฝั่งเอเชียกันบ้างเห็นว่ามีความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวันเกิดขึ้นเชิญคุณคมสันเลยค่ะ
ครับทางการไต้หวันนะครับรายงานว่าจีนได้ส่งเครื่องบินรบจำนวน 52 ลำครับเข้ามาในเขตน่านฟ้าของตนเองในวันจันทร์นะครับซึ่งสำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานว่าไต้หวันแสดงจุดยืนคัดค้านการที่จีนแผ่นดินใหญ่ครับส่งเครื่องบินรบเข้ามาในเขตน่านฟ้าของตนอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับทางการจีนทำการฉลองวันชาติแล้วก็ตัดสินใจเพิ่มจำนวนเครื่องบินครับออกตระเวนพื้นที่รวมถึงบริเวณทางตะวันตกเฉียงใต้ของบริเวณเกาะไต้หวันซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกับหมู่เกาะปราตัสนะครับที่เป็นเขตปกครองของไต้หวัน ทางไต้หวันระบุว่าเครื่องบินรบของจีนที่ตรวจพบล่าสุดนะครับประกอบด้วยเครื่องบินขับไล่ไอพ่นจำนวน 34 ลำแล้วก็เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับที่มีความสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์อีก 12 ลำทั้งนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐครับได้ออกมาแสดงจุดยืนคัดค้านการที่ประเทศจีนครับส่งเครื่องบินรบเข้าไปบินในน่านฟ้าของไต้หวันและระบุในวันจันทร์นะครับว่าความเคลื่อนไหวทางการทหารมีแต่จะสั่นคลอนเสถียรภาพและทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดเพิ่มสูงขึ้น ทางฝั่งของไต้หวันเองครับออกมาวิจารณ์ว่าจีนกำลังทำการข่มขู่กดดันในพื้นที่สีเทา ส่วนทางฝั่งของจีนเองครับยังไม่มีท่าทีต่อปฏิบัติการทางการอากาศดังกล่าวนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางการจีนเคยส่งเครื่องบินรบออกบินในพื้นที่ทางทะเลโดยอ้างว่ามีจุดประสงค์ที่จะปกป้องอธิปไตยและก็ต่อต้านภาวะสมรู้ร่วมคิดระหว่างไต้หวันและก็สหรัฐ ซึ่งในปี 1979 ครับสหรัฐได้กระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนอย่างไรก็ตามสหรัฐก็ยังรักษาความสัมพันธ์ทั้งทางด้านวัฒนธรรมทางพาณิชย์รวมทั้งสายสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการกับไต้หวันนะครับตัวอย่างเช่นปีที่แล้วสหรัฐส่งมอบความช่วยเหลือทางการทหารมูลค่า 5,100 ล้านดอลลาร์ให้กับรัฐบาลไต้หวันซึ่งที่ผ่านมาครับแม้ว่าจีนจะอ้างสิทธิ์เหนือไต้หวันว่าเป็นเขตปกครองของตนเองมาโดยตลอดแต่ว่าที่ผ่านมาครับพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนไม่เคยทำการปกครองเกาะไต้หวันแห่งนี้ที่มีประชากรราว 24 ล้านคนครับคุณนิติการครับ
เป็นประเด็นที่ต้องดูกันต่อเลยนะคะเอาละค่ะขยับมาที่อัฟกานิสถานกันต่อนะคะมีรายงานของรัฐบาลอัฟกานิสถานเมื่อปี 2010 ค่ะโดยระบุว่าสินแร่ต่างๆของประเทศที่อยู่ใต้ดินนั้นมีมูลค่าราว 1 ล้านล้านจนถึง 3 ล้านล้านดอลลาร์ทีเดียวซึ่งการประเมินของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยก็คาดการไปในทิศทางเดียวกันนะคะนอกจากนี้รายงานขององค์การสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายนก็ชี้ว่ารายได้จากการนำทรัพยากรเหล่านี้มาใช้ประโยชน์จะช่วยสร้างอิสระทางการเงินให้กับอัฟกานิสถานได้แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้จีนเองอาจจะยังไม่พร้อมนะคะที่จะไปเข้าถึงไปขุดเจาะทรัพยากรดังกล่าววันนี้คุณจำเริญมีบทวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้มานำเสนอด้วยใช่ไหมคะ
ครับเมื่อเราพูดถึงอัฟกานิสถานเนี่ยภาพที่เรานึกไว้ก็คือประเทศที่แหมภูมิประเทศทุรกันดารเป็นภูเขาสลับซับซ้อนนะครับอย่างที่เห็นในภาพข่าวก็ว่า ตอนที่ทหารอเมริกันกองทหารไปไล่ล่าบินลาเดนเนี่ยก็หาตัวไม่เจอเพราะมีเป็นหุบเขามีลักษณะเป็นภูมิประเทศยากลำบากทุรกันดาร แต่ประชาคมระหว่างประเทศเชื่อว่าใต้ดินในอัฟกานิสถานเนี่ยมีสินแร่ที่มีค่าต่างๆมูลค่าตั้งแต่ล้านล้านดอลลาร์ถึง3ล้านล้านดอลลาร์ อันนี้เนี่ยเป็นตัวเลขที่ก็มาจากหลายฝ่ายตัวเลขการประเมินของกระทรวงเหมืองแร่ของอัฟกานิสถานเองก็เชื่อได้มีการประเมินเอาไว้ การประเมินของกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็เชื่อว่ามีมูลค่าเนี่ยอย่างน้อย1ล้านล้านดอลลาร์ แล้วรายงานของสหประชาชาติเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้เองเนี่ยก็บอกว่า อัฟกานิสถานเนี่ยถ้าสามารถเอาสินแร่ใต้ดินมาใช้ประโยชน์ได้ก็จะสร้างความเป็นอิสระทางการเงินให้กับประเทศได้เพราะตอนนี้อัฟกานิสถานต้องอาศัยอยู่ด้วยความช่วยเหลือจากต่างประเทศนะครับ
อืม
ทีนี้ปัญหามันไม่ง่ายแบบนั้นครับคุณนิติการเพราะว่า สินแร่ใต้ดินเนี่ยถึงแม้จะมีมูลค่าเยอะแล้วก็มีหลายอย่างอย่างเช่น การประเมินของกระทรวงเหมืองแร่ของอัฟกานิสถานก็เชื่อว่ามีอะไรมีเหล็กมีทองแดงมีทองคำ มี หินอ่อนแล้วก็มี rare earth mineral เนี่ยก็ถือว่าเป็น สุดยอดเลยเพราะว่าต้องใช้ในอุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลายนี่เป็นตัวอย่างก็มีอย่างละนับล้านล้านตัน ทีนี้ปัญหามันคืออะไรปัญหาคือการมีอยู่กับการเอามาใช้มาคนละเรื่องกัน นะครับเพราะว่าตอนนี้อัฟกานิสถานเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเท่าที่ผ่านมาปัญหาเรื่องความมั่นคง ซึ่งก็ทำให้บรรยากาศของการเข้าไปลงทุนแล้วก็การขุดเจาะเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ง่ายนัก ตัวอย่างของเรื่องนี้ก็คือว่าตั้งแต่ปี 2009 เนี่ย 2007 ด้วยซ้ำไปบริษัทรัฐวิสาหกิจทำเหมืองแร่ของจีนชื่อ MCC เนี่ยเขาไปเซ็นสัญญาทำเหมืองทองแดงแห่งหนึ่ง ในอัฟกานิสถานไปแล้วแล้วก็สัญญาว่าจะลงทุน 2,800 ล้านดอลลาร์พัฒนาพื้นที่สร้างโรงไฟฟ้าทางรถไฟจ้างงานประมาณ 5,000 ตำแหน่ง ปรากฏว่าโปรเจกต์นี้ไม่เดินหน้าไปถึงไหนเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องความมั่นคงในประเทศงั้นโครงการก็ต้องหยุดพักไปก่อน ทีนี้เมื่อรัฐบาลทาลิบันขึ้นมามีอำนาจเนี่ยทางบริษัท MCC ก็บอกว่า จะกลับไปทำโครงการต่อแต่จะต้องให้ประกันเรื่องความมั่นคงในประเทศ แล้วจะกลับไปถ้าเผื่อว่าอัฟกานิสถานได้รับการรับรองจากนานาประเทศซึ่งรวมทั้งจากจีนด้วยจีนตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรองอัฟกานิสถานนะเพียงแต่ว่าก็แบบว่าพูดถึงว่ามีเปิดความสัมพันธ์แต่ยังไม่ได้รับรองอย่างเป็นทางการ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างของปัญหาของการนำศักยภาพทรัพยากรเอามาใช้ประโยชน์ นักวิเคราะห์เนี่ยก็กำลังจับตามองว่าจีนเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแต่นักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าจีนคงไม่กระโดดกลับเข้าไปในทันทีเพราะว่าอะไรเพราะว่า นักวิเคราะห์บางคนเนี่ย บอกว่าจีนเนี่ยไม่เคยมีประวัติที่จะเข้าไปทำธุรกิจในประเทศที่ไม่มีความมั่นคง งั้นถ้าเผื่อว่าสถานการณ์ยังไม่มั่นคงเนี่ยจีนก็ยังรอดูท่าทีอยู่แต่อย่างน้อยเนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า บรรยากาศความมั่นคงเสถียรภาพทางการเมืองเนี่ยมันก็มาช่วยสร้างหลักประกันบรรยากาศของการลงทุนทำธุรกิจ แต่นั้นมันเป็นแค่ปัญหาเดียว เรื่องของสภาพแวดล้อมด้านความมั่นคงนี่เป็นปัญหาหนึ่ง ปัญหาอีกด้านหนึ่งก็คือสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดารอย่างที่บอกไว้แล้วอัฟกานิสถานเนี่ยยังขาดระบบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญในการที่จะเข้าถึงพื้นที่เหล่านี้แล้วก็เอา ทรัพยากรเหล่านี้ออกมาใช้ประโยชน์เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการลงทุนในหลายด้านด้วยกัน แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย เป็นข้อคิดของนักวิเคราะห์คนหนึ่งซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์เขาชื่อคุณรอดชูโนเวอร์ นะครับเป็นนัก วิเคราะห์นักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงขององค์กรที่เขาตั้งขึ้นชื่อ Ecological Future Group เขาบอกว่าการมีอยู่แล้วก็การนำมาใช้ประโยชน์มันเป็นเรื่องหนึ่งถ้ามีอยู่ทรัพยากรแล้วนำมาใช้ประโยชน์อาจจะเป็นผลประโยชน์ทางธุรกิจต่อบริษัทที่เข้าไปลงทุนแล้วก็รัฐบาลกรณีแบบนี้ก็คืออาจจะเป็นจีนกับอัฟกานิสถาน แต่การนำทรัพยากรที่มีอยู่ขึ้นมาแล้วมาใช้ประโยชน์เนี่ยจะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ระหว่างประชาชนที่อยู่ในประเทศอย่างทั่วถึงอย่างทัดเทียมหรือเปล่านั้นน่ะมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีที่2คือจะเป็นประโยชน์ทางเศรษฐกิจสำหรับผู้คนได้เนี่ยนอกจากความมั่นคงมันจะต้องมีการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานมันจะต้องมีธรรมาภิบาล เพื่อจะเป็นหลักประกันว่าการใช้ทรัพยากรของประเทศเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับประชาชนไม่ใช่สำหรับรัฐบาลหรือคนหยิบมือเดียวหรือว่าบริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนครับ
ถือว่ายังมีปัจจัยท้าทายอีกมากนะคะที่ทางจีนนั้นจะเข้าไปลงทุนในอัฟกานิสถานในอนาคตนะคะเอาละค่ะไปที่เรื่องของงานประกาศรางวัลโนเบลกันบ้างนะคะเพราะว่าเปิดวันนี้วันแรกนะคะสองนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกันค่ะเดวิดจูเลียสและอาเดมพาตาพูเตียนนะคะได้รับการประกาศชื่อให้เป็นผู้ชนะรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์ประจำปี 2021 นะคะกับผลงานค้นพบตัวรับอุณหภูมิและการสัมผัสนะคะโดยคณะกรรมการรางวัลโนเบลบอกว่าผลงานเจ้าของรางวัลโนเบลนี้เนี่ยเป็นการค้นพบครั้งสำคัญในวงการการแพทย์ซึ่งช่วยให้เราเข้าใจว่าความร้อนความเย็นและแรงเชิงกลนั้นสามารถทำให้เกิดแรงกระตุ้นต่อระบบประสาทที่ช่วยให้เราตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆได้นะคะโดยนักวิทยาศาสตร์ทั้งคู่นั้นจะได้รับเงินรางวัลรวมกัน1ล้านยูโรนะคะหรือราว 1.1 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวและเมื่อปีที่แล้วนะคะรางวัลโนเบลสาขาการแพทย์นั้นตกเป็นของแพทย์3คนค่ะที่เป็นผู้ค้นพบเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะและอย่างที่บอกไปนะคะวันอังคารจะมีการประกาศผู้ชนะรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์วันพุธสาขาเคมีพฤหัสสาขาวรรณกรรมนะคะแล้วก็วันศุกร์เป็นสาขาสันติภาพแล้วก็จะไปปิดท้ายด้วยสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะที่จะประกาศกันในวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมที่จะถึงนี้ด้วยค่ะเอาละค่ะไปส่งท้ายกันวันนี้นะคะด้วยเรื่องเบาๆนะคะอาจจะเป็นการสังสรรค์แบบเบาๆด้วยเครื่องดื่มเบาๆเพราะว่าไม่มีแอลกอฮอล์ให้ต้องหนักใจนะคะต่อสุขภาพและก็เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกตอนนี้เนี่ยเริ่มจะได้รับความนิยมกันมากขึ้นแล้วด้วยนะคะโดยเฉพาะในสหรัฐแล้วก็ฝากฝั่ง ยุโรปนะคะที่เครื่องดื่มประเภทนี้เนี่ยกลายมาเป็นโอกาสให้กับผู้ที่อยากลองผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่ใส่ใจผู้บริโภคมากขึ้นเนี่ยก็เลยเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่วันนี้คุณคมสันจะมาเล่าให้ฟังส่งท้ายวันนี้ค่ะ
ครับกระแสรักสุขภาพปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของเครื่องดื่มคนที่ชอบปาร์ตี้ครับมีบางส่วนหันมางดดื่มแอลกอฮอล์ครับจนตอนนี้กลายเป็นเทรนด์แล้วก็ช่องทางสำหรับคนทำธุรกิจ สองพี่น้องในประเทศสหรัฐครับชื่อว่าแมสซิโมและก็ลูอิสเบอร์เลลินะครับเขาจับกระแสได้ครับว่าตั้งแต่เกิดการระบาดของโควิด -19 ตัวเลขของคนที่สนใจเลือกเครื่องดื่มแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์ปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญครับย้อนกลับไปสัก3ปีก่อนเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ในตลาดมีอยู่ประมาณ 15-20 รายการเท่านั้นครับแต่ว่าตัดภาพมาวันนี้การแข่งขันเพิ่มขึ้นอย่างดุเดือดปัจจุบันเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ในตลาดเพิ่มมาเป็น200กว่ารายการแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับ สองพี่น้องเบอร์เลลีครับบอกว่าตลาดที่น่าสนใจคือกลุ่มประเทศในยุโรปครับโดยเฉพาะประเทศอังกฤษที่ตัวเลขคนหันมาเลือกเครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์ปรับเพิ่มมากขึ้นในช่วงเกิดโรคระบาด โดยเชื่อว่าการที่คนจำนวนมากครับหันมาสนใจเครื่องดื่มประเภทนี้เพราะว่าเหตุผลเรื่องของสุขภาพซึ่งอาจจะรวมถึงเรื่องของการลดน้ำหนักด้วยนะครับทำให้หลายคนต้องหยุดดื่มแอลกอฮอล์โดยทันทีคุณผู้ชมต้องฟังตรงนี้อย่างดีๆนะครับสองพี่น้องเปิร์เลลิพอเห็นโอกาสครับกระแสของผู้บริโภคหันมาดื่มสิ่งที่ไม่มีแอลกอฮอล์ทั้งคู่ไม่รอช้าครับรีบคว้าโอกาสเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับทั้งคู่เปิดเว็บไซต์เพื่อขายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือว่ามีแอลกอฮอล์น้อยไปจนถึงปราศจากแอลกอฮอล์ 100% ครับตั้งชื่อธุรกิจของเขาง่ายๆความหมายตรงตัวครับชื่อว่า No and Low เขาบอกว่าจะแบ่งสินค้าเครื่องดื่มออกเป็น3กลุ่มย่อยๆครับประเภทที่1คือรสชาติทำให้คล้ายๆเหล้ารัมหรือว่าจินแต่ไม่มีแอลกอฮอล์ ประเภทที่2ครับแทนที่จะเป็นค็อกเทลที่ผสมเหล้านะครับก็จะเป็นเครื่องดื่มม็อกเทลที่ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ารสชาติยังคล้ายคลึงกับต้นฉบับ และประเภทสุดท้ายครับฉีกแนวมาเลยครับขวดและ packaging จะให้อารมณ์เหมือนกับขวดเหล้าครับแต่ว่าข้างในจะเป็นการรังสรรค์รสชาติขึ้นมาใหม่อย่างเช่นกาแฟผสมกับเมเปิลหรือว่ามะนาวผสมกับกลิ่นดอกไม้เป็นเครื่องดื่มที่ไม่ได้ลอกเลียนรสชาติของแอลกอฮอล์ครับแต่ยังทำให้คนที่เลือกดื่มรู้สึกว่ามีทางเลือกรู้สึกสนุกกับรสชาติใหม่ๆที่สำคัญครับจะไม่รู้สึกว่าโดนทอดทิ้งจากงานปาร์ตี้ สำหรับคุณผู้ชมที่ฟังถึงตรงนี้ฮะอาจจะอยากจิบเครื่องดื่มให้อารมณ์ปาร์ตี้เบาๆและก็ไม่มีแอลกอฮอล์ครับตัวแทนจากเว็บไซต์ The Kitchen ครับชื่อว่า Kelly Foster แนะนำวิธีง่ายๆครับเธอบอกว่าให้ทำเครื่องดื่มจากผลไม้ตามฤดูกาลเอามาทำม็อกเทลเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับไม่ต้องไปหาอะไรที่ยุ่งยากมีมะม่วงก็ใช้มะม่วงฮะเจอหน้าปากซอยมีแตงโมก็ทำเครื่องดื่มจากแตงโมก็ได้ฮะ ฟอสเตอร์บอกว่าเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ฮะม็อกเทลที่ดีรสชาติต้องสมดุลจะมาหวานอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องใส่ความเปรี้ยวความขมเข้าไปตัดครับจะทำให้เครื่องดื่มมีมิติแล้วก็รสชาติที่ลุ่มลึกมากขึ้น รวมถึงใส่สมุนไพรแล้วก็เครื่องเทศต่างๆครับอย่างเช่นขิงใบสาระแหน่พริกไทยนะครับรวมถึงซินนามอน เล็กๆน้อยๆแบบนี้ครับจะสามารถช่วยชูรสชาติทำให้มีความแปลกใหม่ได้น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับคุณนิติการครับ
ตอนแรกที่คุณคมสันบอกว่าเอ๊ะเป็นแตงโมเป็นมะม่วงอะไรดิฉันก็รู้สึกสนใจนะคะแต่พอเริ่มใส่เครื่องเทศอะไรต่างๆเข้าไปแล้วดิฉันกลัวว่าเครื่องดื่มของดิฉันนั้นจะกลายเป็นต้มยำแทนที่จะเป็นม็อกเทลไปซะได้นะคะแต่ก็เห็นว่าจริงๆแล้วบาร์เทนเดอร์ในไทยเนี่ยก็เคยพัฒนาเครื่องดื่มที่มีกลิ่นอายของต้มยำอะไรมาก่อนดิฉันเคยอ่านเจออยู่ครั้งหนึ่งก็ใครสนใจอยากจะไปลองเป็นม็อกเทลต้มยำอะไรแบบนี้ก็ไปลองทำได้นะคะ
หรือว่าถ้าเกิดใครมีสูตรดีๆนะครับแบ่งปันพวกเรา3คนก็ได้นะฮะจะได้ไปลองทำกันดูครับผม
ดิฉันว่า ใช่มาแชร์กันมาเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าเราก็
ครับ
ถือว่าเราก็มีการเปลี่ยนแปลงกันในช่วงโควิดที่หันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นลดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วยิ่งมีทางเลือกให้ผู้บริโภคมากขึ้นอย่างนี้ก็เห็นว่าจะเป็นแนวทางแห่งอนาคตที่เราต้องตามกันแล้วนะคะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาอัปเดตกับข่าวเช้ากับดิฉันวันนี้นะคะและติดตาม VOA Thai ได้ทุกช่องทางบนโซเชียลมีเดียค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ